สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan มาต่อกันกับซีรีส์ The Night Manager สายลับสองหน้าผ่าองค์กรเถื่อน part สุดท้ายครับ เรื่องราวของผู้จัดการโรงแรม อดีตทหารผ่านศึกที่ต้องมาเป็นสายลับแฝงตัวสุดระห่ำเพื่อหยุดหายนะ และช่วยคนทั้งโลก ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ จุดจบเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ ระหว่างเดินทางโลเปอร์ให้พระเอกดูผลสรุปบัญชีที่ถูกเข้ารหัสของปฏิบัติการรายชื่อคนทั้งหมดที่รับจ่ายเป็นเงินสดทั้งค่าที่ปรึกษาอัตราผลกำไรของทั้งองค์กร แต่ประเด็นคือมันตกไปอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ปราบปรามชาวอังกฤษอย่างแองเจล่าเบอร์ได้ยังไง ซึ่งมีแค่สองคนในโลกที่มีรายชื่อพวกนี้คือโลเปอร์และก็แซนดี้เท่านั้นพระเอกชี้ไปยังแซนดี้ที่กำลังหลับอยู่ รายนี้ไม่มีทางหักหลังคุณได้โลเปอร์บอกทันทีใครก็หักหลังใครได้ทั้งนั้นนายน่าจะรู้เรื่องนี้ดี ซึ่งคนเขียนรายละเอียดเนี่ยคืออาโปทนายชาวสเปนคนนั้นพระเอกก็ลองแนะนำครับว่าควรจะยกเลิกการขายโลเปอร์ยิ้มตอบทำแบบนั้นพวกมันก็ชอบใจนะสิอุปสรรคอยู่เบื้องหน้าแต่เขาจะไม่ยอมแพ้แค่ต้องอุดรอยรั่วเท่านั้นโลเปอร์เอ่ยขึ้นอย่างสุขุมมันมีแค่คอกี้เจ็ตแล้วก็นายใช่นายไหมโจนาธานอันนี้เรียกชื่อจริงพระเอกเลยครับไม่ใช่แอนดรูอีกฝ่ายเนี่ยก็ตอบอย่างเยือกเย็นว่าไม่ใช่โลเปอร์นิ่งไปก่อนจะเอ่ยไม่ว่าคนคนนั้นคือใครเขาเหลือเวลาอีกไม่นาน คาซิมลีตุรกีตะวันออกเฉียงใต้ครับพวกเขาได้เจอกับแจสเปอร์ผู้จะพาไปยังที่เก็บอาวุธแต่ก่อนจะไปถึงที่นั่นโลเปอร์เนี่ยก็แวะหมู่บ้านระหว่างทางเพื่อบริจาคให้กับชาวบ้านตามโครงการที่เขาทำอยู่ซึ่งก็มีการบันทึกภาพไว้ชาวบ้านดูรักเขามากจากนั้นก็เดินทางต่อโลเปอร์บอกพระเอกเรามาเพื่อมอบของให้ชาวบ้านทุกคนก็จะไม่สงสัยถึงกิจกรรมอื่นๆของเราพวกเขาไปถึงค่ายทหารซึ่งโลเปอร์เรียกมันว่าเฮเว่นเขาคือนายใหญ่สุดมาถึงเนี่ยก็สั่งให้ริบโทรศัพท์ทุกคนห้ามใครโทรเข้าออกให้พระเอกรับผิดชอบการโชว์ประสิทธิภาพอาวุธข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนี้พระเอกมองทหารโดยรอบซึ่งนี่มันกองทัพชัดๆที่ลอนดอนพาเมล่าเรียกเมฮิลมาพบและเธอจะย้ายเขาไปอยู่อีกตำแหน่งที่ไม่สามารถทำปฏิบัติการลิมเพชรต่อไปได้ซึ่งเมฮิลเนี่ยก็เลือกอะไรไม่ได้เลยครับจำต้องทำตามทางด้านแองเจล่าเธอก็กำลังวุ่นกับการตามเครื่องบินของโลเปอร์ยังหาตำแหน่งไม่ได้เธอเร่งทีมงานสุดขีดและทุบโต๊ะไปหนึ่งทีคนของฉันหายไปทั้งคนไม่นานเมฮิลก็เข้ามาแต่ไม่ทันได้บอกข่าวร้ายแองเจล่าเนี่ยก็ร่ายยาวซะก่อนสินค้าที่ขนออกจากอิสตันบูลคืออาวุธจากอังกฤษและก็อเมริกันการค้าขายใหม่เจ็ดครั้งเมื่อเดือนที่แล้วตอนนี้พวกเขากำลังขายให้ลูกค้าที่ไหนสักแห่งในตะวันออกกลางพ่อค้าคนกลางคือโลเปอร์เขากำลังไปพบผู้ซื้อในสถานที่ที่เรียกว่าเฮเว่นแองเจล่าจึงอยากได้งบเพิ่มกระทั่งเมฮิลบอกเธอว่าเขาถูกย้ายตำแหน่งแล้วคำสั่งโดยพาเมล่าปลัดกระทรวงทั้งสองรู้กันดีครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนของเจฟฟี่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เมฮิลกล่าวว่าเสียใจแต่เขาเนี่ยคงช่วยอะไรต่อไปไม่ได้แล้วแองเจล่าเศร้ามากส่วนด้านโลเปอร์พวกเขาเปลี่ยนชุดให้เข้ากับที่นี่พาพระเอกมารู้จักกับเหล่าทหารซึ่งเขารู้จักบางคนครับที่เคยรบด้วยกันที่อิรักทหารทุกคนที่นี่ล้วนเป็นทหารรับจ้างทำทุกอย่างเพื่อเงินครับแซนดี้จะชวนดื่มฉลองทว่าโลเปอร์ก็ตำหนิจะกินอะไรตอนนี้ทหารต้องไปออกทำงานกับเครื่องจักรพอทุกคนออกไปเนี่ยแซนดี้ก็พูดกับพระเอกโลเปอร์เป็นอะไรทำอย่างกับเขาไปฆ่าแม่มาพระเอกตอบโลเปอร์คิดว่ามีหนอนบ่อนไส้ คืนนั้นพระเอกก็ศึกษาอาวุธอย่างละเอียดเพื่อแสดงสินค้าต่อหน้าผู้ซื้อกระทั่งถึงเวลาลูกค้าก็คือบากาตีพวกโลเปอร์ไปต้อนรับจากนั้นเนี่ยก็เริ่มการแสดงโดยให้ทุกคนใส่หูฟังพระเอกให้คุณบากาตีเป็นเกียรติยิ่งเปิดงานครั้งนี้จากนั้นเหล่าทหารก็รัวโชว์อาวุธพร้อมกับที่พระเอกอธิบายคุณสมบัติซึ่งมันก็มีทุกอย่างที่สามารถก่อสงครามได้สบายๆบากาตีประทับใจมากเขาตกลงซื้อทันทีซึ่งพระเอกเนี่ยก็ต้องกลั้นความรู้สึกทั้งความโกรธและความเศร้าไว้ เช้าตรู่วันต่อมาพวกเขาขนอาวุธขึ้นรถพระเอกบอกลาบากาตีซึ่งเขาเนี่ยก็แอบถามว่าจะไปที่ไหนต่อบากาตีตอบไม่ได้นั่นไม่ใช่คำถามที่ควรถามเหมือนที่เขาไม่ถามว่าอาวุธนี้มาจากไหนพระเอกแอบมองป้ายทะเบียนระหว่างบากาตีคุยกับโลเปอร์เขาก็แอบจดใส่กระดาษก่อนจะออกไป bye bye บากาตียกคนออกไปพร้อมกับอาวุธหลายสิบคันครับด้านแองเจล่าเธอรู้สึกกังวลเหมือนมีรถแอบตามเธอและอีกอย่างโจเอลแนะนำให้ทิ้งพระเอกซะเขาคิดว่าโลเปอร์เนี่ยคงกล่อมให้พระเอกแปรพักตร์แล้วแองเจล่าก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นงั้นจริงไหมเขาทำร้ายคนของเราไม่รู้ว่าต้องทำหรือทำเพราะว่าแปรพักตร์จริงๆตอนนั้นเองโจเอลเนี่ยก็เดือดมากมีคำสั่งเข้ามาลิมเพชรถูกสั่งปิดแล้วโจเอลถูกเรียกตัวกลับอเมริกาทันทีมีคนมากเกินไปที่ไม่อยากให้พวกเขาทำงานนี้โจเอลเสียใจเขาแนะให้แองเจล่าเนี่ยกลับบ้านไปพักผ่อนเพราะว่าที่ผ่านมาเธอไม่ได้นอนเลยทุกอย่างดูสิ้นหวังไปหมดครับ ตัดมาที่เฮเว่นตอนนั้นเองคอกี้เนี่ยก็ขับรถมาที่นี่ซึ่งเจษก็มาด้วยเธอดูไม่สบายใจชัดเจนเนื่องจากโลเปอร์สั่งให้มาโดยที่ไม่บอกอะไรด้วยซ้ำจากนั้นก็มานั่งฉลองให้กับการขายสินค้าครั้งนี้แต่ทุกคนก็นิ่งสงัดโลเปอร์ทุบโต๊ะไปหนึ่งทีพระเอกสังเกตได้ว่าเขามีเรื่องกับเจษอยู่ก่อนจะยกแก้วพอเป็นพิธีซึ่งพอทุกคนออกไปเนี่ยเหลือแค่คอกี้กับพระเอกรายนี้มันก็เอาอีกแล้วโดยบอกว่าการที่เจษมาอยู่ที่นี่มันคงไม่ใช่เรื่องดี แองเจล่าเพิ่งได้กลับบ้านสามีเธอหลับไปแล้วทว่าไม่นานเจฟฟี่ก็ติดต่อมาเขาอยากขอคุยส่วนตัวแองเจล่าบอกว่าเธอนอนแล้วทว่าเจฟฟี่คิดว่าไม่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นเขานี่เองครับที่แอบสะกดรอยตามเธอเขาแค่อยากถามว่าแองเจล่าเนี่ยเอาเอกสารพวกนั้นมาจากไหนซึ่งก็คือเอกสาร trade pass ที่พระเอกส่งให้ครับแองเจล่าบอกว่าไม่รู้เรื่องว่าอีกฝ่ายกำลังพูดอะไรพอทั้งสองได้คุยกันไปเรื่อยๆก็ทำให้เรารู้ว่าโลเปอร์สั่งชาวอาหรับไปสังหารอาโพเพราะไม่ไว้ใจทนายรายนี้อีกที่เจฟฟี่ทำงานให้โลเปอร์เขาแค่อยากดูแลผลประโยชน์ด้านยุทธวิธีของประเทศแต่แองเจล่าไม่คิดแบบนั้นเธอคิดว่าเจฟฟี่เนี่ยทำไปเพื่อเงินมากกว่าเจฟฟี่พูดถึงลิมเพชรแองเจล่าโกหกเรื่องนั้นโดยมีคนวงในช่วยเขาต้องการรู้ว่าใครนี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่มันคือของทั้งองค์กรและพวกชนชั้นสูงที่มีอำนาจมากกว่ามันเป็นสภาวะการก่อนที่เจฟฟี่จะบอกเราต้องการคนแบบริชาร์ดโลเปอร์อเมริกาก็ต้องการไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่เพื่อความปลอดภัยของคุณเองอย่าได้มาขวางแองเจล่าไม่รู้จะพูดอะไรเธอปิดประตูใส่ณค่ายเฮเว่นอยู่ๆไฟทุกดวงก็ดับซึ่งเป็นฝีมือพระเอกจะถามว่ามันเกิดอะไรโลเปอร์เข้ามาพอดีเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติพวกเขากำลังซ่อมมันเกิดขึ้นตลอดเวลาพักผ่อนไปเถอะเจดก็ไม่พอใจจะให้นอนได้ยังไงและลากเธอมาทำอะไรกันแน่โลเปอร์ก็พูดเลยอยากเห็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอในเมื่อมาแล้วมีคนสอดรู้สอดเห็นเรื่องงานเขาเจดอาจช่วยสืบได้ว่าใคร เจษไม่รู้ว่าอีกฝ่ายพูดเรื่องอะไรโลเปอร์ถามจริงจังใช่คุณหรือเปล่าเจษหัวเราะแต่โลเปอร์ก็ตบหน้าไปทีกำใบหน้าของเธอเขาให้พูดความจริงมาเอารายชื่อนั้นไปทำไมแต่เจษไม่รู้จริงๆครับเพราะว่าเธอไม่ได้เป็นคนเอาไปตอนนั้นฟริสกี้ก็เข้ามาขัดจังหวะเครื่องปั่นไฟมันเสียโลเปอร์ตะคอกกลับเขารู้แล้วมันเสียก็ซ่อมสิวะแต่ฟริสกี้บอกมีคนตั้งใจทำมันเสียโลเปอร์จึงออกไปดูเจษจับหน้าตัวเองเธอไม่เคยถูกตบเลยไม่นานนักพระเอกก็แอบเข้ามาเจษให้พาเธอไปจากที่นี่ด่วนพระเอกทำแน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เจษถามจริงจังสรุปแล้วคุณเป็นใครกันแน่ถึงตรงนี้พระเอกก็ได้บอกความจริงครับเขาคือสายลับของหน่วยราชการลับของอังกฤษให้สะกดรอยการค้าอาวุธของโลเปอร์เจษไม่เชื่อเท่าไหร่คุณช่วยแดนนี่เนี่ยแถมยังบาดเจ็บหนักพระเอกตอบมันคือการจัดฉากเจษยังคาใจคุณบาดเจ็บเกือบตายนะพระเอกก็บอกมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนส่วนเรื่องรายชื่อมันคือรายชื่อของทุกคนที่ลงทุนในการค้าอาวุธทั่วไปและอาวุธเคมีที่ผิดกฎหมายของโลเปอร์นั่นคือสิ่งที่พระเอกทำตอนเข้าห้องลับโลเปอร์เขาถ่ายรายชื่อส่งให้ทางการเจษถามว่าจะให้เธอทำอะไรพระเอกตอบโยนความผิดให้กับคอกี้ซะเจษทำไม่ได้นั่นเพื่อนเธอพระเอกบอกทันทีคอกี้เป็นนักฆ่าที่ถูกฝึกมาเจษก็ยอมแล้วพระเอกต้องการเงินทั้งหมดที่เธอมีติดตัวตอนนี้เขาสัญญาว่าจะพาเธอไปจากที่นี่แน่นอนทั้งสองเข้าจูบพระเอกก็ออกจากแคมป์ไปไม่นานโลเปอร์ก็กลับมาเจษก็แซงสร้างเรื่องเพื่อใส่ร้ายคอกี้โดยเธอสารภาพว่าตัวเองเนี่ยแอบใช้โทรศัพท์เพื่อถ่ายรูปรายชื่อพวกนั้นเนื่องจากอยากรู้ว่าสามีที่เธอนอนด้วยทุกวันเนี่ยทำงานอะไรกันแน่แต่เธอก็ดูไม่รู้เรื่องจนเธอลบมันทิ้งไปแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนคอกี้ก็ยังบอกว่าอย่าวางมือถือไปทั่วเขาเป็นคนเอามือถือมาคืนเธอโลเปอร์ก็เริ่มคิดแล้วครับว่าคอกี้เนี่ยอาจเป็นคนทรยศเจษกล่าวขอโทษสามีโลเปอร์ก็ให้อภัยเพราะว่าเขายังรักเธอมากทั้งสองเข้ากอดกันด้านพระเอกเขาก็แอบออกนอกค่ายเพื่อไปหาแท็กซี่เขาฝากกระดาษป้ายทะเบียนรถอาวุธเอาไปให้ผู้หญิงที่อยู่ในห้องสามหนึ่งสี่ในโรงแรมอิสตันบูลโดยจ่ายค่าจ้างสองร้อยดอลลาร์จะได้อีกสองร้อยเมื่อไปถึงแท็กซี่ก็รีบออกเดินทางแต่ว่าพอจะกลับเข้าค่ายเนี่ยคอกี้ก็เห็นพระเอกเข้านายต้องถูกสอบสวนพระเอกบอกเลยเขาจะเชื่อใครระหว่างนายกับฉันคอกี้ก็อยากรู้เหมือนกันมันจ่อปืนใส่อีกฝ่ายจังหวะนั้นพระเอกก็ตัดสินใจเข้าบวกครับแต่ว่าคอกี้เนี่ยก็ดูเหนือกว่าเขาถูกฝึกมาเพื่อฆ่าฉันรอวันนี้มานานแล้วคอกี้พูดพระเอกถูกโจมตีต่อเนื่องแต่ว่าด้วยที่เคยเป็นทหารเขาก็พลิกตัวขึ้นมาได้ก่อนจะซัดอีกฝ่ายไปหลายหมัดทว่าก็ถูกยามเห็นก่อนพระเอกจึงบอกว่าเขาเจอคอกี้แอบออกนอกค่ายรีบไปแจ้งเจ้านายระหว่างรอเนี่ยพระเอกก็รัวหมัดใส่คอกี้เพื่อไม่ให้มีโอกาสพูดอีกไม่นานโลเปอร์ก็มาถึงพระเอกบอกไปเขาเห็นคอกี้แอบออกนอกค่ายเหมือนจะไปหาใครบางคนโลเปอร์ดูชีพจรคอกี้ปรากฏว่าเขาตายแล้วครับซึ่งจากที่เจษได้บอกเขาทำให้โลเปอร์เนี่ยทำใจเชื่อได้ไม่ยากนักว่าคอกี้อาจเป็นหนอนจริงเขาสั่งการ์ดทั้งสองเตรียมขุดหลุมฝังศพ อีกด้านหนึ่งแท็กซี่ก็ถึงโรงแรมในอิสตันบูลมอบกระดาษให้ห้องสามหนึ่งสี่ซึ่งก็คือเพิร์ลหนึ่งในทีมงานของแองเจล่าเธอก็ส่งต่อให้หัวหน้าทันทีเมื่อแองเจล่าเห็นเนี่ยเธอก็ฟิตขึ้นมาทันทีเธอกลับไปหาเมฮิลที่อยู่ในตำแหน่งวันสุดท้ายและบอกรายละเอียดทั้งหมดจะมีรถขนอาวุธไปที่ชายแดนซีเรียเราต้องบุกเข้าตรวจเธอแค่ต้องการลายเซ็นของเมฮิลเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวเธอพูดกล่อมเขาอยู่นานสุดท้ายเมฮิลก็ยอมครับจากนั้นเนี่ยก็ติดต่อหาโจเอลพร้อมส่งรายละเอียดไปให้เขาบอกว่ามาจากพระเอกเด็กของเธอเอามันส่งให้ทหารโดยตรงห้ามผ่านแลงลี่โจเอลตกลง โลเปอร์เข้ามาที่แคมป์ซึ่งลูกน้องเนี่ยก็กำลังติดตามรถขนอาวุธอยู่ไม่นานพระเอกก็ตามมาซึ่งโลเปอร์จ้องหน้าเขาเหมือนก็ยังไม่เชื่อใจสักทีเดียวโจเอลโทรบอกแองเจล่ากองทัพอเมริกันอนุญาตให้เข้าจับกลุ่มและค้นรถ ยี่สิบ คันนั้นที่ชายแดนตุรกีแองเจล่าขอบคุณมากๆพวกเขากำลังจับจ้องดูขบวนรถจากดาวเทียมของสหรัฐรถ ยี่สิบ คันกำลังจะถึงชายแดนโลเปอร์เรียกเจ็ตเข้ามาเพื่อให้เธอได้เห็นครับว่าเขาทำงานอะไรกันแน่ทุกคนจับจ้องที่ขบวนรถจนกระทั่งมันถึงชายแดนกองทัพสหรัฐก็เข้าตรวจแองเจล่าพูดกับตัวเองฉันจับแกได้แล้วซึ่งโลเปอร์เนี่ยก็ดูไม่ตกใจเท่าไหร่เขามองพระเอกและพูดหมู่นี้คุณชอบเล่นกลไหมอีกฝ่ายก็หัวเราะทหารเปิดดูท้ายรถทว่ามันกลับเป็นอุปกรณ์การเกษตรทั้งคันไถและถุงข้าวแองเจล่างงมากๆนี่มันอะไรกันสุดท้ายทหารเนี่ยก็จำต้องปล่อยขบวนนี้ไปแซนดี้ยิ้มแปะมือกับโลเปอร์เขาคิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีด่านส่วนพระเอกเนี่ยก็งงรวมถึงเจ็ตโลเปอร์บอกเขาพวกเขาไม่ทันดูถ้วยเห็นไหมล่ะพระเอกยิ้มกลบอาการโลเปอร์หันพูดกับเจ็ตว่านี่แหละงานของเขาและเธอคือตัวนำโชค โจเอลเนี่ยก็โทรด่าแองเจล่านี่มันอะไรกันข้อมูลที่ส่งมามันไม่ได้เรื่องแองเจล่าคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้โจเอลบอกว่าเธอลองคิดบ้างไหมว่าพระเอกแปลพักแล้วเคยคิดสักครั้งไหมแองเจล่าก็บอกโลเปอร์อาจรู้ทันเขาก็ได้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นโจเอลก็ให้เขาเอาตัวรอดเองเพราะว่าเราช่วยไม่ได้แล้วแองเจล่ากุมขมับสถานการณ์อยู่ในระดับแย่มากเท่านั้นยังไม่พอตอนที่กลับบ้านมาเนี่ยสามีเธอก็โดนทำร้ายเขานอนหมดสติอยู่บนพื้นแองเจล่ารีบเรียกรถพยาบาลรุ่งเช้าที่เฮเว่นโลเปอร์ให้ทุกคนเก็บของเราจะไปจากที่นี่แล้วระหว่างนั่งรถเขาถามพระเอกรู้ยังว่ากลนี้เล่นยังไงแท้จริงแล้วอาวุธไม่เคยอยู่ที่นี่มันมีแค่จำนวนหนึ่งที่เอาไว้แสดงพลุโชว์เท่านั้นเป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆอาหารจานหลักเนี่ยยังอยู่ที่อิสตันบูลโลเปอร์รู้ว่าตำรวจอังกฤษจับตาดูจึงเปลี่ยนวิธีการนำส่งปล่อยให้พวกเขาเคว้งคว้างจนถึงตอนนี้พวกอเมริกันก็ถอนตัวแล้วส่วนลิมเพชรก็ตายไม่มีใครจะมาขวางได้อีกส่วนคอกี้ที่เป็นคนทรยศโลเปอร์ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันระหว่างไล่ฝูงสัตว์บนถนนเขาก็ติดต่อหาเฟรดดี้ฮามิดบอกปลายสายเขากำลังจะไปพร้อมกับเพื่อนร่วมธุรกิจซึ่งก็คือพระเอกพระเอกก็ถามว่านั่นใครโลเปอร์ตอบเพื่อนเขาคนหนึ่งจากไคโร พวกเขาถึงไคโรประเทศอียิปต์พระเอกถามเราจะไปที่ไหนโลเปอร์ตอบฮามิดบอกเขาว่าโรงแรมดีสุดของที่นี่ซึ่งมันก็คือเฟอร์ติติครับโรงแรมเก่าที่พระเอกเคยเป็นผู้จัดการกะดึกเขายืนอยู่ที่เดิมชำเลืองมองโดยรอบไม่เท่านั้นห้องที่พวกเขาพักเนี่ยมันก็คือห้องเก่าของโซฟีทำให้พระเอกนึกถึงอดีตตอนที่เธอถูกสังหารที่นี่ อีกฟากที่ลอนดอนแองเจล่าเนี่ยก็ถูกสอบอย่างหนักซึ่งแต่ละคนที่สอบนั้นก็ล้วนเป็นฝั่งของโลเปอร์ทั้งสิ้นนอกจากบทลงโทษของแองเจล่าแล้วพวกเขาเนี่ยก็ยังพยายามถามว่าเธอได้ข้อมูลนั้นมายังไงแน่นอนว่าเธอไม่บอกรู้แค่ว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดโลเปอร์พวกเจฟฟี่เนี่ยก็ยังดูกังวลชัดเจนแองเจล่ากลับออฟฟิศซึ่งไม่เหลืออะไรแล้วครับไม่ใช่แค่โครงการถูกปิดแต่ยังรวมถึงสำนักงานของเธอตอนนี้เหลือแค่ร็อบซึ่งเขาก็แนะนำให้เจ๊แกเนี่ยคลอดลูกและไปเป็นครูที่บ้านดีกว่าถ้าว่าตอนนั้นสายปริศนาก็โทรมาชายคนหนึ่งพูดขึ้นนี่ใช่โซฟีไหมแองเจล่าก็งงปลายสายพูดต่อถ้าเธอมาแล้วช่วยบอกเธอได้ไหมว่าเรามากันครบแล้วที่โรงแรมเดิมแองเจล่ารู้ทันทีคนที่โทรมาก็คือพระเอกเธอยิ้มบอกทุกคนเขาอยู่ที่ไคโร ตอนนั้นชายแต่งเหมือนทหารคนหนึ่งก็นำเอกสารบางอย่างเพื่อจะส่งให้คุณโรเปอร์พระเอกก็แอบมองอยู่ซองนั้นถึงมือโรเปอร์เขาเก็บไว้ในเซฟพระเอกนั่งคุยกับโรเปอร์ที่ล็อบบี้อีกฝ่ายก็ถามว่าเขาเคยมาที่ไคโรไหมพระเอกโกหกว่าไม่หลังคุยกันไม่นานแซนดี้ก็ตามมาทว่าไคโรก็มาด้วยโรเปอร์ให้ทั้งสามไปช้อปปิ้งกันก่อนเขาขอคุยกับแอนดรูหน่อยพออยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยโรเปอร์ก็พูดถึงคอกี้เขาไม่น่าตายไปก่อนถ้าโรเปอร์รู้มาก่อนว่าเขาทรยศคงจะพูดให้คอกี้กลับใจคงอธิบายให้เข้าใจว่าแม้แต่คนทรยศก็อาจได้รับการให้อภัยประมาณว่าโลเปอร์เนี่ยคงจะสื่อกับพระเอกถ้าเอ็งทรยศก็สารภาพมาตอนนี้เดี๋ยวข้าจะให้อภัยประมาณนั้นแต่ว่าพระเอกก็ยังเฉยครับเอาจริงโลเปอร์ก็ยังระแวงเขาอยู่และตอนนั้นเฟรดดี้ฮามิดก็มาถึงโลเปอร์แนะนำให้รู้จักกับพระเอกซึ่งก็พีคไปอีกเพราะว่าฮามิดเนี่ยเขาก็คือชายคนนั้นที่มาหาโซฟีตอนต้นเรื่องซึ่งตอนนั้นผมเรียกว่าโจเพราะว่าหนังไม่บอกเลยว่าแกชื่อว่าอะไรพระเอกจำเขาได้แต่ก็แกล้งเหมือนเจอกันครั้งแรกฮามิดเองก็เช่นเดียวกันเฟรดดี้พามายังอาณาจักรของเขาและไม่นานชายที่ชื่อคูยามิก็มาถึงเขาคือผู้ซื้ออีกคนครับเป็นหุ้นส่วนกับบากาตีสองฝ่ายนั่งลงเจรจาเมื่อเป็นที่พอใจกันแล้วก็ดำเนินการจ่ายเงินโดยจ่ายก่อนครึ่งหนึ่งเมื่อสินค้าไปถึงค่อยจ่ายที่เหลือทุกอย่างออกมาดีแม้จะมีตื่นเต้นบ้างตอนเย็นพวกเขาก็ฉลองโลเปอร์คุยกับแซนดี้อยู่อีกฟากพระเอกมาหาเจษซึ่งแคโรเนี่ยก็อยู่ข้างๆทั้งสองยิ้มหัวเราะแต่นัยยะก็คือคุยจริงจังเจษเนี่ยจะไม่ไหวแล้วไม่อยากนอนกับโลเปอร์อีกพระเอกให้ทนหน่อยผู้ส่งสารมาเมื่อคืนเพื่อส่งเอกสารเกี่ยวกับสินค้าเจษบอกโลเปอร์เก็บไว้ในเซฟยังไม่รู้ว่ารหัสคืออะไรเดี๋ยวจะไปสืบมาให้ เช้าวันต่อมาแคโรตื่นก่อนใครเพื่อนพระเอกมาคุยกับเธอแคโรบอกทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วคุณเป็นผู้ช่วยโลเปอร์พระเอกก็ย้อนเลยคุณก็อยู่ในโอวาทสามีกระทั่งพวกเขาเปิดใจครับแคโรเนี่ยไม่ได้อยากมาเลยโลเปอร์บังคับเธอเพื่อให้มาสอดแนมเจษไม่งั้นเธอจะไม่ได้เจอลูกโลเปอร์คิดว่าเจษอาจเป็นหนอนระหว่างพระเอกเดินอยู่โจเอลเนี่ยก็อยู่ที่นี่แล้วเขาให้ตามมาโจเอลพามาในห้องซึ่งแองเจล่าก็รออยู่พระเอกเห็นก็ดีใจมากทั้งสองเข้ากอดกันทันทีก่อนจะแนะนำโจเอลแต่อีกฝ่ายก็พูดเลยผมคิดว่าคุณอาจเป็นนกสองหัวพระเอกไม่เข้าใจนี่พูดเรื่องอะไรโจเอลบอกว่ามีข่าวรั่วออกมาพระเอกสวนเลยงั้นก็มาจากคุณไม่ใช่ผมเขาเก็บคอกี้เพื่อกลบเกลื่อนแองเจล่าเสนอถ้าอยากเลิกตอนนี้เธอจะพาออกมาพระเอกไม่เอาทุกอย่างใกล้มากแล้วแองเจล่าบอกทันทีเธอไม่เหลือองค์กรแล้วไม่มีกำลังคนหรือการสนับสนุนใดๆตอนนี้มีแค่ชายอเมริกันกับหญิงท้องแก่คนหนึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นพวกเธอรับรองไม่ได้ว่าจะช่วยออกมาได้สำเร็จพระเอกคิดไม่นานครับเขาใช้ชีวิตไปวันๆอยู่แล้วก่อนจะมาเป็นสายลับฉะนั้นไม่มีอะไรจะเสียและเขาก็ต้องการให้แองเจล่าช่วยอยู่ดีอีกฝ่ายจึงตกลงบอกมาเลยจะให้ทำอะไร พระเอกไปหาฝ่ายอาหารเขาได้เจอยูเซฟอีกฝ่ายตกใจมากแต่ทั้งสองยังเก็บอาการแกล้งทำเป็นเจอกันครั้งแรกพอลับตาคนเท่านั้นพวกเขาก็กอดกันทันทีหลังจากทักทายให้หายคิดถึงพระเอกก็เข้าธุระเขาอยากเจอพี่ชายยูเซฟอาเมดยูเซฟตกลงทันทีเจษกำลังแต่งตัวเธอก็พูดถึงตุ้มหูราคาแพงจึงอยากขอเก็บไว้ในเซฟโรเปอร์ก็ไม่สงสัยแต่ว่าตอนเขากดรหัสเจษเนี่ยก็แอบชำเลืองมองมันคือ สองแสน สี่เจ็ดหก พวกเขาไปที่คาสิโนกันเฟรดดี้แอบถามพระเอกเราเคยเจอกันมาก่อนไหมแน่นอนว่าเคยครับแต่พระเอกโกหกว่าไม่อีกฝ่ายก็ไม่ซักต่อจากนั้นเนี่ยก็เล่นรูเล็ตกันและก็เป็นโอกาสที่เจษได้บอกรหัสพระเอกลงไปที่เลขสองสี่ต่อด้วยเจ็ดและก็หกซึ่งมันก็เนียนมากๆเฟรดดี้อยากดื่มพระเอกอาสาชงให้ก่อนจะส่งรหัสให้กับแองเจล่าพอได้รับข้อความเนี่ยเธอก็จะไปเปิดเซฟทันทีแต่โจเอลจะไปเองแองเจล่าบอกว่าไม่เธอเนียนกว่าเพราะว่าท้องอยู่โจเอลก็เลยยอมและให้ปืนเธอไปด้วยพระเอกใส่ยาในวิสกี้เฟรดดี้ดื่มแบบไม่คิดอะไรแองเจล่าไปยังห้องโลเปอร์ซึ่งยูเซฟรอให้กุญแจอยู่เธออยู่ภายในห้องใส่เซฟรหัสหาซองจดหมายซึ่งหัวกระดาษเขียนว่าท่าเรืออเล็กซานเดรียแองเจล่ายัดใส่กระเป๋าแต่แล้วก็มีคนมาเป็นแท็บบี้แองเจล่าไปหลบในห้องน้ำแท็บบี้แค่มาสำรวจเขากำลังจะเจอเธอแล้วแต่โจเอลเนี่ยก็โทรมาซะก่อนโดยโกหกว่ามีพัสดุของคุณโลเปอร์ต้องให้เซ็นรับเท่านั้นทำให้แองเจล่ารอดไปครับซึ่งเจ๊เนี่ยก็ท้องแก่มากๆแล้วเฟรดดี้เริ่มเมาหนักพระเอกบอกก็ไม่ฟังตอนนั้นแคโรเนี่ยก็กอดติดเจตแต่โลเปอร์รู้สึกไม่ดีเธอดูพยายามเกินไปซึ่งแคโรเนี่ยเธอไม่ได้สืบอะไรเลยครับแค่คุยเล่นกับเจตพระเอกมารับแชมเปญสบตาเจตไปหนึ่งทีเฟรดดี้เอาไม่อยู่แล้วจนโลเปอร์บอกจริงจังพรุ่งนี้วันสำคัญไปนอนซะเฟรดดี้จึงยอมและพระเอกก็อาสาไปส่งเองพวกเขาถึงที่พักพอได้อยู่สองคนเนี่ยพระเอกก็ชงเหล้าให้ใส่ยาไปอีกชุดเฟรดดี้ที่เมาก็ยกแบบไม่คิดอะไรพระเอกพับแขนเสื้อเขามีเรื่องจะถามนานแล้วเคยมีแฟนชื่อโซฟีไหมเอาแล้วสิเฟรดดี้บอกคุณรู้ได้ยังไงจนพระเอกถามคุณได้ฆ่าเธอไหมเฟรดดี้ก็จำได้ทันทีแกคือ night manager พระเอกถามคำเดิมได้ฆ่าเธอไหมอีกฝ่ายไม่สนใจตอบพระเอกก็ล็อกคอทันทีได้ฆ่าเธอไหมสุดท้ายมันก็บอกว่าไม่เขาอยู่ตรงนั้นจริงครับแต่ว่าไม่ได้ลงมือเป็นลูกน้องคนหนึ่งของโลเปอร์เขาอยากรู้ว่าใครเป็นคนช่วยเธอหนีซึ่งตอนนั้นก็คือพระเอกแต่โซฟีไม่พูดอะไรเลยเธอก็เลยถูกฆ่าถึงจะบอกทั้งหมดแล้วแต่พระเอกก็ไร้ปราณีเขาจบชีวิตเฟรดดี้แถมยังกดน้ำอีกทีเพื่อความชัวร์และเป็นการจัดฉากภายในตัวพระเอกล้างแค้นให้โซฟีได้สำเร็จทีนี้ก็คิวโลเปอร์ พระเอกกลับโรงแรมบอกผู้จัดการเขามารับจดหมายอีกฝ่ายก็ส่งให้ซึ่งคือของโลเปอร์ที่แองเจล่าเอามาจากเซฟพระเอกให้ผู้จัดการจัดรถให้จากนั้นก็ขับไปบ้านยูเซฟทั้งสามก็ขึ้นรถมานำโดยอาเมดโลเปอร์กลับโรงแรมบอกเจษเดินล่วงหน้าไปก่อนแท็บบี้เล่าให้ฟังตอนที่โจเอลโทรมาเนี่ยบอกให้ลงไปเอาของโลเปอร์แต่ว่ามันไม่มีโลเปอร์ให้เช็คแขกทุกคนเอารายชื่อมา พระเอกถึงหน้าโรงงานที่เก็บอาวุธก่อนส่งมอบพรุ่งนี้เขาโชว์พาสปอร์ตและก็ใบยืนยันการซื้อที่ได้มาจากเซฟโรเปอร์โดยบอกว่าจะขอเช็คสินค้าก่อนจะส่งมอบพรุ่งนี้ทหารมองดูในรถซึ่งไม่มีใครครับพวกเขาเนี่ยก็เปิดให้เข้าไปพระเอกลงไปดูก่อนจากนั้นก็บอกพวกอาเมดลงมาทั้งสี่ช่วยกันทำบางอย่างตัดมาอีกทีพวกเขาเนี่ยก็ออกมาแล้วอาเมดบอกสิ่งที่ต้องทำให้พระเอกจำเบอร์นี้ไว้พอกดโทร มันก็จะเริ่มทำงานทันที ซึ่งทำงานที่ว่าเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ครับว่าคืออะไร พระเอกขอบคุณมาก อาเมดยินดีเสมอ ส่วนยูเซฟเขาก็ถามทุกอย่างนี้เพื่อโซฟีเหรอ พระเอกตอบว่าใช่แล้วก็ไม่ใช่ ทั้งคู่บอกลากัน กลางดึกคืนนั้นโลเปอร์หลับไปแล้ว มี room service มาส่ง เจตออกไปรับ ซึ่งก็มีจดหมายที่พระเอกแอบสอดมา เธอจะเอาไปใส่เซฟคืนทว่ารหัสเดิมมันเปิดไม่ได้ เจตกดมั่วด้วยความโกรธ กระทั่งโลเปอร์เอ่ยขึ้น แย่จัง น่าจะใช้วันเกิดคุณดูนะ เขาได้เปลี่ยนรหัสแล้วครับ เจตก็ตกใจสุดขีด โลเปอร์บอก เธอปล่อยให้คนเข้ามาเพื่อขโมยของถึงในห้องเขา คำถามคือมันคือใคร เจตไม่ตอบ โลเปอร์ก็โทรเรียกฟริสกี้เข้ามาห้องนี้ด่วนๆ ส่วนพระเอกเขาก็สแกนม่านตาทำการโอนเงิน สามร้อย ล้านออก เงินครึ่งแรกที่ลูกค้าโอนมาครับ โลเปอร์นั่งดื่มชิวๆระหว่างที่ฟริสกี้เปิดโหมดโหดทรมานเจตแต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมเปิดปากเลยทว่าโลเปอร์ก็พอรู้ครับ เขาเห็นสายตาที่เจตมองมันตอนที่อยู่คาสิโน ซึ่งก็คือพระเอกคุยกันอย่างสนิทสนม แวะมาที่ร็อบเขาได้เอกสารโลเปอร์จากแองเจล่าส่งมา ก่อนจะส่งต่อไปให้เจฟฟี่ที่อยู่บ้านริมน้ำและก็โทรขู่เขา มันคงดูไม่ดี ถ้าสินค้าไม่ใช่อุปกรณ์การเกษตร ซึ่งเจฟฟี่เนี่ยก็ต้องเดือดร้อน เขาถามว่าต้องการอะไร ร็อบก็บอกว่าเลิกยุ่งเรื่องอียิปต์เจฟฟี่ถามเขาจะได้อะไร ร็อบก็ตอบแบบง่ายๆ ชีวิตคุณไง เจฟฟี่เนี่ยก็หน้าตึงมาก เมื่อโรเปอร์ได้เจอพระเอก เขาก็ทำเหมือนไม่มีอะไร เฟรดดี้ไม่มาตามนัด แต่โลเปอร์ไม่สนแล้ว พวกเขาไปที่โกดังสินค้า แซนดี้บอกโรเปอร์ส่วนตัวครับ รายชื่อทุกคนในโรงแรมโอเค ยกเว้นสองคนในห้อง สองหนึ่งศูนย์สี่ โลเปอร์บอกโทรหาฟริสกี้บอกให้เขาจัดการซะ ฟริสกี้รับทราบ ซึ่งเจตเนี่ยสภาพเละกว่าเดิมมากครับ โลเปอร์พาพระเอกมายังห้องหนึ่ง ซึ่งมีเก้าอี้วางอยู่ตรงกลาง ทันใดนั้นแท็บบี้ก็ซัดท้องพระเอกจับเขาลงนั่งโต๊ะ หาเครื่องดักฟังที่ตัว ซึ่งก็ไม่มี พระเอกยังตีหน้าซื่อ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยโลเปอร์รู้หมดแล้ว ตั้งแต่การฆ่าคอกี้ที่พยายามบอกความจริงเขา เขาถามนายทำงานให้ใคร พระเอกตอบว่าไม่มี โลเปอร์บอกว่าเขารู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยร่วมมือกับเจตเขาโชว์ใบหน้าเธอที่เต็มไปด้วยแผล เท่านั้นเลยครับ พระเอกเห็นก็ตะบะแตกทันที เขาจะบวกโลเปอร์ แต่การ์ดก็จับไว้ โลเปอร์บอกพวกเขาจะไม่ทำอะไร จนกว่าจะมอบสินค้าเสร็จ แต่ถ้าไม่ร่วมมือดีๆ คงรู้ว่าเจตจะเจออะไร หลังจากนั้นไม่นานครับ โลเปอร์เนี่ยก็พาไปหาผู้ซื้อ ซึ่งโจเอลเนี่ยก็แอบถ่ายรูปอยู่ กระทั่งเห็นแท็บบี้ที่จ่อปืนใส่พระเอก เขาก็บอกแองเจล่าทันที พระเอกถูกจับได้แล้ว แสดงว่าเธอก็เช่นกัน รีบออกจากที่นั่น ตอนนั้นแท็บบี้ก็เคาะประตู แกล้งว่า room service แองเจล่าจับปืนออกมาฟริสกี้พังเข้าไป มันจ่อปืนใส่เจตตลอด ซึ่งเธอเนี่ยก็เห็นแองเจล่าผ่านกระจกที่บอกให้เธอหลบ เสี้ยววินั้น เจตพลิกตัวหลบแองเจล่ายิงขาฟริสกี้ก่อนที่สองสาวจะรีบออกจากที่นั่น โลเปอร์ได้เจอลูกค้าคูยามิและก็บากาตี สินค้าทุกอย่างตรงสเปค ลูกค้าเนี่ยก็โอนเงินทันที พร้อมกับรถสี่คันที่เคลื่อนย้าย ถึงคิวพระเอกอนุมัติ โดยต้องสแกนม่านตา โลเปอร์บอกเร็วเข้า จังหวะนั้นครับพระเอกเนี่ยไม่ได้สแกน เขาไปที่เมนูโทรออก แล้วก็กดเบอร์ที่อาเมดบอกไว้ โลเปอร์ก็สงสัย มันทำอะไรนานจังวะ กระทั่งจู่ๆรถขนอาวุธก็หยุดพร้อมกับคนขับที่วิ่งหนี ซึ่งก็คือพวกอาเมดโลเปอร์มองหน้าพระเอกที่กำลังยืนเท่ รอกดโทรออกอยู่พอได้จังหวะเขาก็กดปุ่มสีเขียวโลเปอร์หยิบมือถือมาดูซึ่งก็ไม่ทันแล้วรถสี่คันโดนบอมอาวุธทั้งหมดหายวับทุกคนมองตาปริบๆโลเปอร์จ้องพระเอกราวกับจะกินเลือดกินเนื้อครับลูกค้าก็บอกทันทีเขาต้องการเงินต้นคืนแซนดี้จะโอนคืนให้ทว่ามันกลับไม่มีแล้วเนื่องจากพระเอกโอนออกก่อนหน้าที่จะมาที่นี่โลเปอร์ก็รู้เช่นกันเขาเข้ามากดดูคอมคูยามิเนี่ยก็เริ่มพูดขู่เขาต้องการเงินเดี๋ยวนี้ไม่งั้นคงรู้ว่าจะเกิดอะไรโลเปอร์ก็ตะคอกใส่ชุดใหญ่อย่ามาบังอาจขู่เขาเขาจะคืนเงินเมื่อพร้อมเท่านั้นพวกลูกค้าจำต้องกลับไปด้วยความไม่พอใจอย่างยิ่งโลเปอร์ที่เดือดจัดก็จ่อปืนใส่พระเอกแต่อีกฝ่ายก็บอกทันทีถ้าอยากได้สามร้อยล้านปล่อยตัวเจสซะโลเปอร์ที่เห็นแก่เงินเขาก็ยอมตกลง พวกเขาถึงโรงแรมพระเอกไปกับโรเปอร์สองคนแต่ว่าพอถึงห้องนั้นแองเจล่าก็นั่งรออยู่พระเอกยกให้เจ๊เลยโรเปอร์ส่ายหัวนี่มันบ้าไปแล้วเขาโทรหาเจฟฟี่พันธมิตรบ้านริมน้ำ เอ็ม ไอ ซิก ที่คอยช่วยเขาตลอดก็คือพวกนี้เนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าแองเจล่าครับทว่าปลายสายกลับบอกไม่มีคนชื่อนี้ตามที่ร็อบได้ขู่ไว้แองเจล่าสะใจมากแต่โรเปอร์เนี่ยก็ยังชิลอยู่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่ได้ขโมยจ่ายภาษีตลอดแค่ทำงานให้บริษัทหนึ่งอย่างมากก็โดนปรับห้าสิบปอนด์กระทั่งโจเอลเข้ามาพร้อมกับตำรวจอีกสองเขาขอจับโลเปอร์ข้อหาทำผิดกฎหมายนำของเข้าอียิปต์แล้วก็สมคบคิดการฆาตกรรมกาใส่กุญแจเขาโลเปอร์พยายามบอกตำรวจเขารู้จักฮามิดนั่นเพื่อนซี้เลยอะแต่คราวนี้ไม่ได้ผลแล้วซึ่งด้านนอกเนี่ยทั้งแซนดี้แท็บบี้ทุกคนก็ถูกจับกุมโลเปอร์เดินผ่านพระเอกเขาเอ่ยถามนายทำไปทำไมพระเอกตอบเป็นคำพูดที่โลเปอร์เคยบอกเขาครับคนเราต้องตัดสินใจแต่โลเปอร์ก็ยังชิวๆเล่นกันเบาๆไม่ได้เหรอพร้อมกับยิ้มให้เขาถูกพาตัวไปขึ้นรถพร้อมกับบอกพวกแองเจล่าอีกสามวันเจอกันทว่าไม่นานนักจู่ๆพวกคุยามิก็บุกมาที่นี่แล้วก็ขึ้นรถเดียวกับโลเปอร์ครับโลเปอร์นี่ก็งงเลยนี่มันอะไรกันแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นพระเอกที่โทรบอกพวกเขาโลเปอร์ถีบประตูไม่หยุดพร้อมกับตะโกนว่าไม่ซึ่งเขาจะโดนอะไรจากพวกยูคามินั้นก็ลองนึกภาพเองแล้วกันครับ ฉากตัดมาพระเอกนอนกอดกับเจษพอรุ่งเช้าเธอจะต้องไปเจอลูกที่ฝากให้พี่สาวเลี้ยงซึ่งตัวพระเอกเนี่ยจะอยู่ที่โรงแรมนี้สักพักแล้วเขาจะตามเธอไปทั้งสองบอกลากันเจษขึ้นรถที่เตรียมไว้พระเอกมองตามหันมองโดยรอบโรงแรมนี้ที่เขาเคยเป็นผู้จัดการกะดึกและเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบอย่างสวยงาม นี่คือ The Night Manager สายลับสองหน้าผ่าองค์กรเถื่อนครับทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ แปด เต็ม สิบ คะแนน ส่วน Rotten เนี่ยนักวิจารณ์ให้ไว้ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าสนุกมากเรื่องหนึ่งเลยครับโดยเฉพาะ อี พี หลังๆเนื้อเรื่องดีใช้ได้เลยประทับใจระดับหนึ่งและถ้าใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ครับสามารถชมเต็มเรื่องได้ที่ Prime Videos แบบซับไทยนะและถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ